อากาศเช้านี้ดีมากเลยค่ะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ เราทานอาหารเช้าเสร็จก็เตรียมตัวเก็บของนะคะ ก็จะกลับกันแล้วค่ะ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ พอดีว่าลืมกลับกล้องนะคะ ถ่ายแนวตรงมาเลย
ตอนนี้เรากำลังเดินกลับที่พักกันนะคะทุกคนให้ดูบรรยากาศนะคะ กลับแล้วนะคะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ ไปจ้า ก็นั่งรถสองแถวนะคะ ไปที่ท่าเรือกันนะคะทุกคน นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวกลับมาใหม่นะ
ไม่ honey. Yeah. Mm. Next time we come to Sai Kaew Beach, this one is a blue color. See, clean.
ไปจ้ากลับกันแล้วค่ะ นั่งสปีดโบ๊ทไปเลยจ้า พอดีเรือนะคะ ลืมนักท่องเที่ยวนะคะ เราก็จะต้องกลับไปรับนักท่องเที่ยวอีกนะคะทุกคน ไปจ้า ไปจริงๆแล้วจ้า ครบแล้วเนาะตอนนี้ มาถึงโรงแรมที่พักนะคะ เราก็ทานอาหารกันก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ก่อนที่จะเดินทางกลับต่างจังหวัดนะคะ
ได้กินทุเรียนสมใจแล้วนะคะ ทุกคนหมอนทอง ลูกใหญ่มากนะคะ เราซื้อมาหนึ่งลูก สุกพอดีกินวันนี้เลยนะคะหกกิโลสองขีดนะคะ ประมาณพันห้าร้อยกว่าบาท สวย อืม อืมอร่อยมาก หวาน มัน หอม อืม